เคยสงสัยกันไหม ทำไมการเลือกตั้งกี่ทีกี่ที ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสสหรือว่าการเลือกตั้งท้องถิ่น ผู้ที่ลงสมัครที่ผ่านตาก็ยังหนีไม่พ้นตระกูลใหญ่บ้านดัง ต่อให้จะไม่ใช่นามสกุลเดียวกันก็เป็นเครือญาติกัน ไม่เว้นแม้แต่การเลือกตั้งท้องถิ่นอย่างเทศบาลนะคะ ที่หาเสียงทีเนี่ยบางพื้นที่พูดถึงชื่อเสียงของสายสกุลมากกว่าการพูดถึงนโยบายด้วยซ้ำ และการเมืองแบบนี้เรียกว่าปกติไหม แล้วนอกจากประเทศไทยแล้วต่างประเทศมีแบบนี้หรือเปล่า ติดตามได้ใน The Active Explainer ค่ะ อุ้ยคัน ออกได้ไหมคะ อ่ะ เรื่องความสัมพันธ์ทางเครือญาติและการครองอำนาจของตระกูลใหญ่ในระบบการเมืองไทย มันเริ่มต้นมาจากทุนทางเศรษฐกิจและสังคมของครอบครัวนะคะ อย่างเช่นการทำโรงสีการรับเหมาก่อสร้าง หรืออย่างการเป็นเจ้าของธุรกิจในพื้นที่ค่ะ การมีต้นทุนทางสังคมในตำแหน่งฐานะหน้าที่การงาน อย่างการเป็นทนาย เป็นครู ซึ่งคนกลุ่มนี้เรียกได้ว่าเป็นผู้มั่งคั่งในพื้นที่ และสามารถให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้ค่ะ ชาวบ้านก็ยอมรับยกย่องและยังได้รับความผูกพันและไว้ใจเชื่อใจจากประชาชนจนได้รับเลือกให้เป็นตัวแทน แรกเริ่มก็จากการเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันนะคะ ต่อมามีการสะสมทุนทางสังคมของตระกูล ก็เริ่มที่จะขยับเล่นการเมืองมาเป็นอบต.เทศบาลและก็อบจ.ค่ะ ความน่าสนใจก็คือ ตระกูลที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองเหล่านี้ ยึดโยงกับพื้นที่ เมื่อก้าวเข้ามามีบทบาททางการเมือง ก็ขยายอิทธิพล เริ่มจากพื้นที่สู่การเมืองในระดับชาติ กลายมาเป็นตระกูลที่ทรงอิทธิพลทางการเมืองได้เลย อาจารย์สัติธรผู้อำนวยการสำนักวิจัยและพัฒนาสถาบันพระปกเกล้าเล่าให้ฟังว่ายุคของตระกูลใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มมาหลังจากตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ ต่อเนื่องมามีการเลือกตั้งและหลังรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ช่วงนั้นคือช่วงที่ประตูการเมืองระดับชาติเนี่ยมันเปิดนะคะ ให้นักการเมืองลงสมัครในนามพรรคการเมือง ก็เลยเกิดการเข้ามาใหม่ของบรรดานักธุรกิจ ผู้นำระดับพื้นที่ที่เริ่มมีบารมีและทรัพยากรทางการเงิน ก็มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจที่สะสมมาใช่ไหมคะ ซึ่งในทางรัฐศาสตร์เรียกสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ว่ายุคธุรกิจการเมืองค่ะ นักธุรกิจมาลงเล่นการเมืองมาสังกัดกับพรรคพอรวมก๊วนหรือว่ารวมเครือข่ายได้เยอะ ก็มีการเอาเรื่องนี้ไปต่อรองกับเก้าอี้รัฐมนตรีได้ด้วยค่ะ มันเลยเกิดภาพของนักธุรกิจและผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่ขยับตัวมาเป็นนักการเมืองระดับชาติ บางคนไปไกลถึงขั้นนายกรัฐมนตรีเลยค่ะ อย่างเช่นอดีตนายกอย่างบรรหารศิลปอาชา รูปแบบการเข้าสู่เส้นทางการเมืองแบบนี้เรียกว่าปกติหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วก็เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์เท่านั้น และถ้าถามว่าปกติไหม อาจารย์สติธรก็บอกนะคะว่าปกติอยู่ ซึ่งปกติอยู่ก็คือปกตินะคะ เพราะว่าเอาเข้าจริงๆการเมืองแบบเลือกตั้งก็ต้องมีการขายนโยบายด้วย แต่พอทำไปทำมารากฐานก็คือการรวมกลุ่มเป็นพรรคการเมืองนะคะ และพอเป็นพรรคการเมืองก็ต้องลงสมัครแข่งขันเลือกตั้งค่ะ โดยระบบการเลือกตั้งส่วนใหญ่ในโลกนี้ยังมีการหาตัวแทนเพื่อที่จะดักเสียงเลือกตั้งนะคะ การเมืองเชิงพื้นที่เลยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องค่ะ พอเป็นเชิงพื้นที่มันก็จะมีความเป็นเจ้าของพื้นที่เข้ามา แล้วคนที่เคยได้เป็นตัวแทนเขาก็ต้องรักษาแชมป์ไปเรื่อยๆใช่ไหมล่ะคะ พอมาถึงจุดหนึ่งที่คนเราโรยรา เขาก็รู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของพื้นที่ เขาก็อยากจะส่งต่อตรงนี้ไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเขา ก็เป็นที่มาของระบบตระกูลการเมืองค่ะ แต่ถ้าเกิดเขาส่งต่อโดยระบบทั่วไป เขาก็รู้สึกว่ามันเป็นพื้นที่ของฉัน และที่สำคัญก็คือการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ บางทีมันไม่ได้เข้ามาอย่างใสๆ แต่เข้ามาเพื่อรักษาผลประโยชน์เดิมที่ครองอยู่ในพื้นที่นะคะ การมีคนที่ไว้ใจมาสานต่อ มันเลยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าการเมืองแบบนี้มีแค่ในประเทศเราค่ะ ต้องยอมรับว่าต่างประเทศหรือว่าประเทศที่พัฒนาแล้ว ก็มีตระกูลการเมืองเหมือนกันค่ะ อย่างสหรัฐอเมริกาที่เรามักยกตัวอย่างเรื่องของประเทศที่พัฒนาเมืองที่เจริญแล้ว ก็มีในระดับความสัมพันธ์ที่ว่าประธานาธิบดีกับผู้ว่าการรัฐเลยค่ะ อย่างตระกูลเคนเนดีที่เป็นครอบครัวการเมืองอเมริกันที่โดดเด่นในวงการการเมืองอเมริกัน เคยเป็นประธานาธิบดีสหรัฐ แต่พอไปไล่ดูเคนเนดีจริงๆ เป็นสวเป็นผู้ว่าการรัฐ มีรุ่นลูกและตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นรุ่นหลานเลยค่ะ หรืออย่างตระกูลบุชก็เป็นตระกูลที่โดดเด่นในสหรัฐอเมริกา และมีคนในตระกูลได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาถึงสองรุ่น นั่นก็คือจอร์จบุชและจอร์จ ดับเบิลยู บุชนะคะ ที่เป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบเอ็ด และ สี่สิบสาม ตามลำดับค่ะ ในหลายประเทศก็เป็นแบบนี้นะคะ แต่สัดส่วนมากน้อยแตกต่างกันออกไปค่ะ ย้ำว่าการเมืองเป็นเรื่องของผลประโยชน์นะคะ คนที่จะได้ผลประโยชน์ก็คือคนที่อยู่ในเครือข่ายนั้น มันก็จะมีปัญหาในเรื่องของการกระจุกกันของผลประโยชน์ แทนที่มันจะกระจายออกไปอย่างเท่าเทียมมันก็ไม่ไปค่ะ อันนี้แปลว่าถูกผูกขาดโดยสิ้นเชิงจากตระกูลนะคะ แต่การผูกขาดก็ส่งต่อผ่านระบบการเลือกตั้ง แปลว่าการตัดสินก็ขึ้นอยู่กับการเลือกตั้งอยู่ดีค่ะ และการที่เขายังได้รับคะแนนนั่นอาจบอกได้ว่าเขาถูกประชาชนยอมรับได้ ฉะนั้นภารกิจของตระกูลบ้านใหญ่ ถ้ายังจะสืบงานสานต่อ ก็ต้องทำผลงานเพื่อรักษาฐานเสียงไว้ค่ะ ย้อนกลับมาที่บ้านเราเชื่อไหมคะว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นแบบตระกูลบ้านใหญ่จะแข็งแรงมากๆโดยเฉพาะในระบบที่ดูแลกันแบบเครือญาติค่ะ ถ้าในสเกลของเทศบาลตำบลซึ่งเป็นพื้นที่เล็กๆมักจะมากับความไว้ใจและผูกพันนะคะทำให้เกื้อกูลกันอย่างที่พูดไปในช่วงแรกแต่ว่าระบบนี้จะไม่มีผลกับเทศบาลนครหรือว่าเทศบาลเมืองนะคะเพราะว่าเป็นพื้นที่ใหญ่ค่ะ ปัจจัยหนึ่งที่สำคัญคือประชากรในพื้นที่มักไม่ใช่คนดั้งเดิมค่ะแต่เป็นแรงงานที่ย้ายเข้าไปอยู่ใหม่ในพื้นที่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดก็อย่างเช่นเทศบาลนครขอนแก่นเทศบาลนครเชียงใหม่เทศบาลนครแหลมฉบังสังเกตได้จากป้ายหาเสียงของเทศบาลนครหรือว่าเมืองก็จะมีการพูดถึงปัญหาหรือว่าชุดโครงการเพื่อแก้ปัญหาในพื้นที่ด้วยค่ะ และอีกอย่างเทศบาลใหญ่ๆนอกจากปัจจัยด้านประชากรแล้วก็มีปัจจัยด้านงบประมาณด้วยนะคะซึ่งก็ทำให้ระบบบ้านใหญ่ตระกูลดังถ้าไม่มีผลงานก็ตุ๊บได้ค่ะ อีกข้อสังเกตหนึ่งที่น่าสนใจการเมืองแบบอุปถัมภ์บ้านใหญ่หลังๆมาคนรุ่นใหม่จะถูกเติมเข้าไปนะคะอาจจะมองได้สองทางก็คือ หนึ่ง คนรุ่นใหม่มองเห็นโอกาสในสนามการเลือกตั้งท้องถิ่นว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ค่ะ สองก็คือการเปลี่ยนถ่ายรุ่นนะคะคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาอาจจะนามสกุลเดิมหรือต่อให้ไม่ใช่นามสกุลเดิมก็เป็นเครือญาติกันอาจจะมีความเกี่ยวพันกันเป็นหัวคะแนนหรือว่ามือซ้ายมือขวาของนักการเมืองตระกูลดังค่ะแต่ความน่าสนใจคือปัจจุบันการเมืองเป็นเรื่องที่คนรุ่นใหม่หันมาสนใจมากขึ้นในช่วงหลังนะคะอาจจะประเมินได้ว่าต่อไปในอนาคตแม้จะมีแค่สนามท้องถิ่นอย่างเทศบาลก็อาจจะมีคนอยากกลับไปเลือกมากขึ้นค่ะ และอาจารย์สติธรก็ยังบอกอีกนะคะว่าถ้าเป็นสนามเลือกตั้งระดับชาติเนี่ยไม่ว่าจะกี่ตระกูลดังก็ยังแพ้เรื่องของกระแสค่ะแต่ถ้ามองย้อนกลับมาที่สนามเลือกตั้งท้องถิ่นก็ยังถือว่าเป็นขาขึ้นของตระกูลดังบ้านใหญ่อยู่ค่ะ แต่ไม่ว่าจะยังไงระบบอุปถัมภ์ตระกูลการเมืองก็ยังจะอยู่คู่กับเมืองไทยไปอีกนานนะคะแต่ก็จะขึ้นอยู่กับความคาดหวังต่อการเลือกตั้งแตกต่างกันออกไปค่ะเพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยตระกูลการเมืองเนี่ยเหมือนจะเป็นสายเลือดนะคะไม่ใช่แค่อาชีพของคนการเมืองค่ะ